แม้ว่าการงานบางอย่างเราต้องใช้ความคิด นะงานที่เราทำบางทีเราต้องคิดวางแผน นะจิตต้องนึกต้องคิดในเรื่องเหล่านั้น ซึ่งจิตจะต้องแล่นไปในสมมุติ นึกมโนภาพนึกความหมายว่าทำอย่างนั้นจะเกิดอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นคิด คาดคะเนนึก จิตไปสมมุติหมด โดยปกติของคนที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมเนี่ย มันก็จะคิดจนเครียดเนี่ย พอจิตมันคิดในสมมุติมากๆเนี่ยคิด นึกไปใน สมมุติในอนาคตในอดีตมากๆก็มันสมองก็จะเครียด หรือฟุ้ง เนี่ย แล้วก็ ไม่รู้วิธีแก้ไข ก็เลยเครียดอยู่อย่างนั้น แต่ถ้าเราฝึกกรรมฐานเป็น เรามีสติ ควบคู่กันไปกับความนึกคิดได้ หรือว่าเรากำลังคิดเรื่องงานอะไรเนี่ย เรามีสติสัมปชัญญะระลึกรู้สภาวะแทรกสลับสลับไปบ้าง เช่นอาจจะรู้สึกสมองเกร็งรู้พอรู้ ใจรู้สึก ไม่สบายใจรู้แต่ก็ยังคิดต่อ ก็ยังคิดเรามีสติรู้กำกับ ซึ่งถ้าเราฝึก ระลึกเป็นกว่า คือไม่ได้คือเป็นเหนือกว่าแค่ระลึกเนี่ย คือนอกจากจะระลึกตรงต่อสภาวะได้แล้วยังระลึกอย่างถูกต้องด้วยคือมีความปล่อยวางอยู่ผสมไปด้วย เรียกว่า รู้ตรงด้วยรู้เป็นด้วย ก็จะทำให้คลี่คลายเวลาที่สมองเกร็งเนี่ยพอระลึกรู้มันก็จะคลาย เพราะเป็นการรู้อย่างปล่อยวางรู้อย่างปล่อยวางก็คลายตัว รู้จิตอย่างปล่อยวางรู้กายอย่างปล่อยวาง ก็จะทำให้ ชีวิตจิตใจร่างกายตัวเองได้รับการผ่อนคลายอยู่เสมอๆนะ ได้รับประโยชน์ คือ คลี่คลายความทุกข์คลี่คลายความฟุ้งคลี่คลายความเครียด นอกจากนี้ก็ สังเกตสภาพของจิตใจ บ่อยๆเสมอๆก็จะพบว่าอ๋อจิตมัน พอมีอารมณ์อะไรมากระทบทางตาหูจิตมันจะกระเพื่อม เกิดราคะเกิดโทสะมานะทิฏฐิขึ้นมาก็รู้ทัน รู้ทันอ๋อนี่โทสะเกิดขุ่นๆขึ้นมาโกรธ อันนี้โลภะเกิดอันนี้มานะแต่ละ นี่เกิดความอิจฉาขึ้นมาตนีขึ้นมา นี่ฟุ้งนี่หงุดหงิดนะรู้สภาพธรรมเหล่านี้ที่ปรากฏ อย่างปล่อยวางอยู่ในทีเนี่ยมันก็เป็นการได้ ชำระจิตไปในตัวนะ กิเลสเนี่ยพอมีสติรู้เท่าทันก็ถูกชำระไป นะ รู้ทันรู้เท่าทัน ก็เป็นการป้องกันกิเลสไม่ให้ขยายตัว หรือให้หมดกำลังหมดเหตุปัจจัยหมดไปเพราะสติสัมปชัญญะมา เกิดแทนรู้เท่าทันจิต หรือแม้จิตที่เป็นฝ่ายกุศลเกิดขึ้นก็ยังรู้ ว่าจิตเป็นกุศลเกิดขึ้น จิตขณะนี้มีศรัทธา ขณะนี้มีสติ จิตมีสติก็รู้ว่าจิตมีสติ มีสมาธิรู้ว่าจิตมีสมาธิดี จิตเกิดความเมตตาเกิดความสงสารเกิดพลอยยินดี เกิดความละอายต่อบาปกลัวบาปขึ้นมา รู้ทันอ๋อจิตดีเกิดขึ้น ก็จะเป็นผู้ที่ ช่ำชองกับจิตใจของตัวเองรู้จักใจตัวเองได้มากขึ้น รู้จักธรรมชาติความเป็นจริงของชีวิตตัวเองได้มากขึ้น ก็เป็นการสะสมสติปัญญาอยู่ทุกวันทุกวัน สติที่ระลึกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งก็มีประโยชน์ทั้งหมดก็เป็นการสะสมกำลัง เหมือนกับเราได้ทำคะแนนอยู่ทุกขณะ ระลึกครั้งหนึ่งก็ได้1คะแนนระลึกอีกครั้งก็ได้อีก1คะแนน มีคะแนนมากๆเข้ามันก็ สำเร็จได้ นะ เพราะฉะนั้น ต้องนำกรรมฐานไป ประกอบการดำเนินชีวิตการงานในประจำวัน นะใส่ใจระลึกรู้สึกตัวทั่วพร้อมให้เป็น เราก็จะเป็นผู้ที่ มี ธรรมะ นะคุ้มครองรักษาตน อยู่เป็นสุข ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ไม่ตกไปในทางที่ชั่ว จิตใจคืนกลับสู่ ความดีงามก็อยู่เป็นสุข จิตที่อยู่ในธรรมะก็จิตเป็นจิตที่มีความสุขสงบ ร่มเย็น สะสมเหตุปัจจัยทุกวันทุกวัน ตอนนี้ว่า เนื่องจากว่าเรายังไม่ค่อยชำนาญ ในการมีสติสัมปชัญญะ พอออกไปก็ ค่อยๆเลือนไปเลือนไป หนักเข้าก็ไม่มีสติ พอไปยุ่งการงานเขาก็ลืมไปหมด ลืมระลึกลืมรู้สึกตัวหมด เราจะทำยังไงจะต้องหาเหตุหาปัจจัยทำยังไงที่มัน มีสติในชีวิตประจำวัน อันดับแรกก็คือการที่เรา เปิด ประตูใจ ต้อนรับกันเป็นผู้มีสติ นั่นก็คือว่าเรามาทำความเข้าใจ ได้ว่าโอ้การเจริญสติ มันเจริญได้ในวิถีชีวิตประจำวัน เปิด ประตูใจไว้แล้ว ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจอีกอย่างหนึ่ง เข้าใจว่าการเจริญสติเจริญวิปัสสนาต้อง มาเข้าในสำนัก ต้องมาเก็บตัว ต้องอยู่ห้องกรรมฐาน หรือต้องไปนั่งต่อหน้าพุทธรูป เวลาเราทำงานเราก็ปิดตัวไปเลย ปิดประตู กรรมฐาน เพราะคิดว่าไม่ใช่เวลาทำกรรมฐาน เวลาทำกรรมฐานต้องมานั่งนิ่งๆอยู่ ห้องพระหรือเข้าไปเก็บตัวใน สำนักกรรมฐาน วิถีชีวิตประจำวันของเราก็ไม่มีสติแล้วเพราะมันปิดไปแล้ว ตอนนี้เรามาเปิดนะฟังแล้วฟังให้เข้าใจ อ๋อ การเจริญสติมันทำได้ในวิถีชีวิตประจำวันก็เปิดประตูใจต้อนรับ แต่เปิดแล้วมันก็ยังไม่ยอมมาอีกทำไง นะไม่ยอมมีสติ ก็ต้องมีความตั้งใจไว้นะ ตั้งใจบอกกับตัวเองว่าเอาละ ตั้งแต่นี้ไปข้าพเจ้าจะพยายามมีสติอยู่ทุกเมื่อ ตั้งปณิธานตัวเอง ตั้งกติกาให้ตัวเอง อธิษฐานใจให้ตัวเอง ให้มีอธิษฐานบารมี ความตั้ง ความปรารถนาตั้งใจไว้มั่นว่าจะเป็นผู้เจริญสติพยายามจะมีสติอยู่ทุกเมื่อ เราต้องมีแรงกระตุ้นคือความตั้งใจ อธิษฐานใจ ไม่มีการยกเว้นนะ ไม่ว่าจะเป็นเวลา กำลังทำอะไรอยู่ที่ไหนเมื่อไหร่ ต้องถือว่าเป็นผู้มีสติ ได้ทุกเมื่อ กำลังจะกราบกำลังจะลุกกำลัง ทำอะไรที่ไหนก็ตาม ต้องถือว่าเป็นเวลาของการเจริญสติทั้งหมด อีกประการหนึ่งก็หัดฝึกสติแบบ รู้สึกทันทีฉุกรู้ทันที ฝึกการเป็นผู้มีสติแบบ ไม่ต้องคอยไม่อย่าไปคอยอย่าไปตั้งท่า เดี๋ยวไปหาที่จงกรมเรียบร้อยแล้วจึงจะเจริญสติ ระหว่างที่เดินไปหาที่จงกรมไม่ได้มีสติ เดี๋ยวจะไปนั่งเจริญสติสักหน่อยหาที่ไปนั่ง กรรมฐานระหว่างเดินไปหานั้นไม่เจริญสติ เราต้องเอาใหม่คือทันที นึกขึ้นมาได้ว่าเจริญสติก็เดี๋ยวนั้นเลย ต้องรู้สึกตัวเดี๋ยวนั้นเลย ฝึกการรู้สึกตัวเดี๋ยวนั้นไม่ต้องคอยอะไรทั้งหมด เราจะอยู่ในกิริยาไม่เรียบร้อยหรือจะอยู่ที่ไหนก็ตาม พอนึกขึ้นได้ว่าต้องมีสติก็รู้สึกทันที แต่เมื่อสติยังไม่เป็นไปโดย อัตโนมัติของมัน มันไม่มาเองก็ต้อง สร้างเหตุของมัน คือบางทีก็ต้องนึกก่อน เอา อารมณ์กรรมฐานบัญญัติมาช่วยบ้างก็ได้ เช่นว่าเวลานั้นก็นึกถึงกายตัวเอง นึกถึงกาย นึกเข้ามาหาที่กาย จะเป็นรูปร่างเป็นสันฐานอะไรก็เอาไว้ก่อน ให้มาอยู่ที่กายไว้ก่อน หรือคำบริกรรม ก็ช่วยให้มีสติให้นึกขึ้นมาได้ หรือ สมถกรรมฐานก็เอามาใช้สลับก็ได้ ดังที่เราก็คงได้ฟังไปแล้วว่าการเจริญ กรรมฐานเนี่ย มันมีทั้งที่ เจริญสมถะก่อนวิปัสสนาตามหลัง หรือเจริญวิปัสสนาไปได้เลยสมถะตามหลัง หรือเจริญสมถะวิปัสสนาคู่ๆกันก็ได้ ในการออกรบออกศึกเนี่ยเขาจะต้อง มีอาวุธหลายๆอย่างนะ ต้องเก่งหลายๆอย่าง การ ออกศึกรบกับกิเลสแล้วก็ต้องมี กลยุทธ์ อย่างเหมือนกัน ไม่ใช่เราจะเอาแต่วิปัสสนาเจริญสติ ไปตรงๆอย่างเดียวบางทีมันก็ ไปไม่ได้ แล้วก็ต้องมีอย่างอื่นเข้ามาช่วยสนับสนุน มีสมถะเข้ามา ช่วยบ้าง เช่นการแผ่เมตตา การแผ่เมตตาเนี่ยก็ควรที่จะมีอยู่ในวิถีชีวิต ประจำวัน แทรกเข้ามาด้วย แล้วก็เจริญเมตตาที่คู่กับการเจริญวิปัสสนา ถ้าเราฝึกไว้เนี่ย เวลาเราเจริญเมตตาทีไรเราก็กลับมีสติรู้สภาวะขึ้นมาได้ เจริญเมตตาเนี่ย ก็คือการแผ่ ความรักความปรารถนาดีไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย หรือจะแผ่ให้ตัวเองก่อน ก็แล้วแต่ แผ่ให้ตัวเองมันก็ มาระลึกรู้ในตัวเองได้อยู่ เวลาเรานึกแผ่เมตตาทีไรมันก็จะเป็นปัจจัยต่อการมาระลึกรู้สึกตัวขึ้นได้ หรือแม้แผ่ให้สัตว์ทั้งหลายเนี่ย อย่างเราเคยเจริญ แผ่เมตตา ควบคู่กับการเจริญวิปัสสนา แผ่ไปนึกให้สัตว์ทั้งหลายจงมีความสุขความสุขเนี่ยแผ่อยู่บ่อยๆแล้วก็ มีสติมาระลึกรู้จิต รู้จิตรู้ สรีระร่างกาย เวลาที่แผ่เมตตานึกบริกรรมแผ่เมตตามันต้องมีคำบริกรรมเบื้องแรกๆบริกรรมในใจขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจะได้มีเวรแก่กันและกันจะได้เบียดเบียนแก่กันและกัน จะได้ทุกกายทุกใจให้มีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้น จะว่าเฉพาะภาษาไทยอย่างนี้ก็ได้ ใครจะว่าบาลีด้วยไทยด้วยก็ได้ แต่ถ้ามันไม่ค่อยถนัดบาลีมัวนึกถึงบาลีก็เลยแผ่ความเครียดนี่ มัวนั่งนึกเครียดสมอง เราต้องนึกว่าแผ่เมตตาเนี่ยเราต้องโปร่งเบา เพราะว่าผลจริงๆเป้าหมายของการเจริญเมตตาเนี่ย เพื่อเขาหรือเพื่อเรา นะ คำพูดเหมือนเพื่อเขาเนี่ยขอให้เขามีความสุขแต่ที่จริงแล้วเพื่อเรา เพื่อใจตัวเองมีความสุขเป้าหมายของการแผ่เมตตาเนี่ย ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงแสดงอานิสงส์ของการแผ่เมตตาล้วนแล้วแต่ เพื่อตัวเองทั้งนั้นน่ะ หนึ่งหลับเป็นสุข สองตื่นเป็นสุขสามไม่ฝันร้าย สี่เทวดารักษาห้า เป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลาย หกเป็นที่รักของอมนุษย์ เจ็ดสัตราอาวุธยาพิษทำอันตรายไม่ได้ แปดหน้าตาผ่องใส เก้าสมาธิตั้งมั่นได้เร็ว 10ไม่หลงตาย11ตายแล้วไปพรหมโลก ได้ถึงฌานด้วยแผ่เมตตาให้ได้ถึงได้ฌานด้วยนะ นี่ล้วนแล้วแต่ประโยชน์ตนเองทั้งหมดเลย11ประการ นะแผ่เมตตา ฉะนั้นชีวิตแคล้วคลาดปลอดภัยเจริญเมตตาอยู่เนืองนิด หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้าย แล้วก็เอามาควบคู่กับวิปัสสนาได้ เจริญสมถะจะแผ่เมตตาเป็นการเจริญสมถะ จิตจะต้องมีอารมณ์เป็นสมมุตินึกขอให้สัตว์ทั้งหลายจิตไปเป็นสัตวบัญญัติอารมณ์ ให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุขมีความแผ่กระแสออกไปเนี่ย แผ่ไปอย่างสบายๆเนี่ยนึกบริกรรมไปเป็นระยะระยะ มันก็จะดึงจิตของตัวเองเนี่ยให้เกิด เมตตาจริงขึ้นมา พอจิตมีเมตตาจริงขึ้นมาเนี่ย ก็จะผ่องใส จิตจะอิ่มเอิบผ่องใส เมตตาจิตถ้ามีเมตตาเนี่ยจิตจะอิ่มเอิบ แล้วมันก็จะส่งมาทางจิตตชรูปรูปที่ ร่างกายโดยเฉพาะที่หน้าที่ตาเนี่ย ก็จะยิ้มแย้มแจ่มใส นะ พอจิตมีเมตตาเนี่ยปากก็จะยิ้มได้ แล้วก็สติ ถ้าสติมาระลึกรู้ความรู้สึกที่ใจ ดูใจอิ่มเอิบหน้าตายิ้มแย้มปากยิ้มใจอิ่ม สังเกตจิตตชรูปรูปที่หน้าตาของตัวเอง ระลึกได้ระลึกถึงความรู้สึกหน้าตาปาก ระลึกใจก็จะมาเป็นวิปัสสนา ก็ยังแผ่เมตตาไประลึกไปสลับสมถะวิปัสสนา ถ้าเราฝึกอย่างนี้คราวใดที่เราเจริญเมตตาปุ๊บมันกลับมามีสติ นะมันมาสงเคราะห์กับการมีสติ ฉะนั้นตื่นขึ้นมาก็แผ่เมตตาให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุข เดินไปไหนมาไหนก็แผ่เมตตา นั่งรถนั่งเรือก็แผ่เมตตา แผ่ทีไรก็กลับมามีสติรู้กายรู้ใจตัวเอง นะ นี่ก็เรียกว่าเอามีสมถะมากำกับช่วยได้ประโยชน์ อื่นๆด้วย เกื้อกูลต่อการมีสติได้ด้วย แต่ถ้ารู้สึกว่าแผ่ไปแล้วมันเกร็งสมอง แล้วก็เปลี่ยนใหม่เอามาปล่อยวางบ้าง นะ เจริญสติแบบปล่อยวาง เพราะบางทีเราทำไม่ถูก แผ่แบบ เพ่งเลยเกร็งสมอง แล้วก็มาทำใจปล่อยวางหยุดใจนิ่งๆแล้วก็ใช้ได้หลายๆอย่าง แม้แต่การ เจริญพุทธานุสตินะคนที่จิต ไม่ผ่องใสจิตหดหู่จิตท้อแท้จิตเศร้าหมอง ก็มาเจริญพุทธานุสติระลึกถึงพระพุทธเจ้า เราอาจจะอ่านประวัติพุทธประวัติ พระองค์ตอนตรัสรู้ตอน บำเพ็ญเพียรตอนตรัสรู้ตอนแสดงธรรม แล้วก็ระลึกไปให้จิตใจเราอยู่กับพระพุทธเจ้าเนี่ยจิตเราก็จะมี ความอิ่มเอิบ เนี่ยแล้วระลึก เหมือนกับ จะระลึกแบบเหมือนพระพุทธเจ้าเป็นตัวเป็นตนเป็น มนุษย์จริงๆก็ได้ภาพ แล้วก็บวกกับความดีความคุณธรรมความ พุทธคุณ ของพระองค์ พระพุทธเจ้ามีคุณต่างๆจิตก็เบิกบาน เป็นพุทธานุสติธรรมานุสติระลึกถึงพระธรรมสังฆานุสติระลึกถึงพระสงฆ์ นะก็จิตก็เบิกบานได้ แล้วก็สามารถเจริญสติระลึกรู้จิตใจควบคู่เป็นวิปัสสนาสลับไปด้วยก็ได้ ตลอดทั้งระลึกถึงศีล เรารักษาศีลมาดี ระลึกถึงศีลตัวเองทีไรก็ปลื้มใจเรามีศีลดี ศีลเนี่ยเป็นที่พึ่งได้นะ แต่ถ้าเราไม่รักษาศีลให้ดีเนี่ย นึกทีไรก็เศร้าหมองเนี่ย นะ จิตก็ไม่มีสมาธิ คนที่มีศีลดีเนี่ย สมาธิจึงเกิดขึ้นได้ง่าย เป็นฐานของสมาธิเพราะว่าพอนึกถึงศีลมันเกิดปีติ ปีติมันก็ทำให้เกิดสมาธิได้แล้ว ฉะนั้นก็ต้องรักษาศีลให้ดีให้ดีไว้ แล้วก็ แม้แต่ระลึกถึงทานที่ตนเองบริจาค นึกถึงทานนี่ก็ทำให้เกิดปิติ เราเคยประทับใจอะไรไว้ในการบริจาคทาน เคยถวายทานคนกำลังเดือดร้อนแหมได้ช่วยนึกแล้วก็ปลื้มใจ ได้ทำบุญกับพระสงฆ์ มากๆปลื้มเคยปลื้มใจก็นึกจิตแล้วก็ปิติ เนี่ยอย่างที่ว่าเรามาเข้ากรรมฐานที่มัน จิตมันหดหู่มันไม่เบิกมาก็อาจไปเจริญสมถะ แล้วก็กลับมา ควบคู่กับรู้สภาวะในจิตในกาย แม้กับการระลึกถึงความตายมรณานุสติ เป็นสมถกรรมฐาน ก็ช่วยให้จิตใจเรา สงบระงับได้ นะ นอกจากนี้เราก็ยังสามารถเอาหลักธรรมคำสอน หลักธรรมคำสอนที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้เป็นข้อธรรม เป็นข้อข้ออะไรก็ตามเป็น เอามาสอนใจตัวเอง หรือแม้แต่แนวความคิด ซึ่งมันไม่เป็นวิปัสสนาแต่บางทีเราก็เอามาใช้ เพื่อพยุงใจตัวเราเองหรือเพื่อ กล่อม ปลอบใจตัวเราเองให้คลี่คลาย ต่อ ความทุกข์ต่อกิเลสต่างๆแต่ว่าจุดยืนของเรามีอยู่แล้วคือการรู้สภาวะปรมัตถ์ ที่สุดแล้วต้องกลับมารู้สภาวะปรมัตถ์ที่กำลังปรากฏ ไม่ใช่คิดอะไรก็คิดเรื่อยไป เราเอาไปใช้เพื่อ ประโยชน์เฉพาะหน้าใช้ความคิดแนวความคิดอะไรเนี่ยเพื่อเป็นบางคราวบางครั้ง ที่ดำเนินสติตรงๆไม่ได้ก็ ใช้หลักธรรมแนวความคิดบ้างใช้ สมถะ ต่างๆมาสลับ นี่คือวิถีชีวิตประจำวันของเราเราจะต้องมี กรรมฐาน สมถะบ้างวิปัสสนาบ้างหรือ หลักธรรมคำสอน มากำกับใจเราตัวเราดำเนินชีวิต นอกจากนี้ก็หากำลังเสริม การได้ฟังธรรมบ่อยๆอยู่กับการฟังธรรมะ อ่านหนังสือธรรมะถ้าเราเป็นคนอ่านหนังสือ คบค้าสมาคมกับบุคคลที่เขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ คนขยันคนมีความเพียร แล้วก็ห่างไกลหลีกคนที่เกียจคร้าน คนพาลคนที่ ประพฤติไม่ดีเราก็ต้องห่างไว้ ไม่งั้นมันก็ ดึงเราไปด้วยนะ ใจของเราเนี่ยมันอยากจะไหลลงต่ำ พอไปได้กำลัง มี รอบข้างสิ่งแวดล้อมตัวบุคคลก็ตาม มันก็จะไป แต่ถ้าเราคบกัลยาณมิตรคบคนดี เราเองก็พลอยได้กำลังฉุดขึ้นไปด้วย นะ ฉะนั้นก็ต้อง หลีกเลี่ยง เหตุปัจจัยที่จะพาเราลงต่ำอะไรที่ไม่ควรดูควรฟังแล้วก็เว้น อะไรที่สมควรดูแล้วส่งเสริม กุศลธรรมเราก็สะสมสิ่งเหล่านั้น นะ ฉะนั้น เราจะต้อง เจริญสติในชีวิตประจำวันของเรา นะเปิดใจไว้แล้ว แล้วก็ตั้งใจ ตั้งนี้ไปจะพยายามรู้เนื้อรู้ตัวมีสติ แล้วก็รู้ทันที นึกขึ้นได้ก็รู้สึกทันที ไม่ต้องคอยเวลา รู้สึกในกายในใจทันที